วันนี้พี่ยักษ์เอา คุณปู่นะครับผม Honda ซี เจ็ดสิบสอง นะครับผมคันนี้ มาโอนนะครับผมที่ขนส่งจังหวัดตากแต่มันเกิดปัญหานะครับผมตรงที่ว่ารถมันโอนไม่ได้นะครับผมก็คือคุณชาญชัยเนี่ยได้เสียชีวิตเขาที่เขาเรียกกันง่ายๆก็คือ ตายแล้วตายอีกเราก็ตามไปที่บ้านตรงนี้นะทุกคนเนี่ยบ้านที่ไปมาก็ ดันไม่มีคนอยู่อีกเป็นบ้านร้างอีกนะทุกคนนะต้องขับรถไปที่อำเภอแม่สอดอีกรอบหนึ่งนะทุกคนนะเพื่อจะไปตามหาลูกคุณลุงนะครับผมแล้วเราก็จะหิ้วลูกคุณลุงขึ้นรถมาด้วยนะครับผม โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับวันนี้ผมก็อยู่นี่ครับ ขนส่งจังหวัดตากนะทุกคนนะและที่สำคัญเลยต้องบอกว่า อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษนะทุกคนนะที่แบบว่ารวมเกี่ยวกับสาระความรู้เกี่ยวกับรถโบราณนะผมไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นใดๆก็ช่างนะครับที่มันเป็นรถโบราณแล้วก็มีเอกสารแค่ใบเดียวแบบนี้ เนี่ย มีเอกสารเป็นเล่มกระดาษแบบนี้นะครับแล้วก็มีใบจดภาษีคือเราเราต้องบอกว่าต้องรวบรวมข้อมูลให้เยอะที่สุดนะครับเกี่ยวกับรถโบราณนะครับวันนี้พี่ยักษ์เอา คุณปู่นะครับผม Honda ซี เจ็ดสิบสอง นะครับผมคันนี้ มาโอนนะครับผมที่ขนส่งจังหวัดตากแต่มันเกิดปัญหานะครับผมตรงที่ว่า คุณ อ่าคุณพ่อต้องบอกว่าคุณพ่อสุนทรจันจันอ้วนเนี่ยได้เสียชีวิตลงแล้วนะครับผมแล้วก็คุณพ่อเนี่ยได้ส่งเอกสารมาให้คนนี้นะครับผมก็คือลูกชายของคุณ อ่าเป็นชาญชัยจันอ้วนนะครับผมก็คือคุณพ่อส่งมาให้ลูกนะครับเป็นผู้จัดการมรดกแล้วทีเนี้ย มันพีคกว่านั้นตรงที่ว่ารถมันโอนไม่ได้นะครับผมก็คือคุณชาญชัยเนี่ยได้เสียชีวิตนะครับผมก็คือ เขาที่เขาเรียกกันง่ายๆก็คือ ตายแล้วตายอีกนะครับผมก็เสียชีวิตเสียชีวิตเสียชีวิตนะครับแล้วทีเนี้ยพี่ยักษ์เลยได้ทำการตามหานะครับผมเราจะไปตามหาทายาทนะครับผมก็คือลูกของคุณพ่อชาญชัยนะครับผมเราต้องไปตามหาทายาทแล้ววันนี้เราก็ เดี๋ยวเราออกไปตามหาทายาทก่อนนะครับเพราะว่าขนส่งเขาไม่สามารถโอนได้เดี๋ยวเราไปดู การตามหาวันนี้กันนะครับว่าเราจะไปงมเข็มในมหาสมุทรเนี่ยเราจะเจอลูกหลานหรือทายาทหรือเปล่าแล้วทุกคนนะเดี๋ยวไปรับชมคลิปกันต่อได้เลยนะไป คือตอนนี้เรากำลังเดินทางมาตามหาลูกชายคุณลุงนะครับผมก็คือมือที่สามนะทุกคนตอนนี้แบบว่า เมื่อกี้ว่าจะโอนเสร็จแล้วแต่ว่าทะเบียนราษฎร์เขาชี้ขึ้นมาว่าคุณลุงอ่าชาญชัยเนี่ยได้เสียชีวิตลงไปแล้วนะทุกคนนะแล้วก็ ตอนนี้เราก็ได้ทำขับรถตามหานะครับผมที่อยู่หมู่สองนะครับผมอ่าอำเภอแม่ท้อนะทุกคนนะจังหวัดตาก เราก็ตามไปที่บ้านนะครับผมเดี๋ยวพี่ยักษ์ให้ขึ้นรูปดูที่บ้านเลยตรงนี้นะทุกคนเนี่ยบ้านที่ไปมาก็ ดันไม่มีคนอยู่อีกเป็นบ้านร้างอีกนะทุกคนนะแต่ว่าเราเข้าไปที่บ้านผู้ใหญ่บ้านเมื่อกี้นะครับผมผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่า อ่าลูกของคุณลุงชาญชัยเนี่ย อ๋อเขาเปิดร้านซ่อมนะครับผมเขาเปิดร้านซ่อมอยู่อำเภอแม่สอดนะทุกคนนะเราต้องขับรถไปที่อำเภอแม่สอดอีกรอบหนึ่งนะทุกคนนะเพื่อจะไปตามหาลูกคุณลุงนะครับผมแล้วเราก็จะหิ้วลูกคุณลุงขึ้นรถมาด้วยนะครับผมแล้วก็ให้เขาไปเซ็นที่ขนส่งอีกรอบหนึ่งนะทุกคนนะคือแบบว่า การทำรถ โบราณเนี่ยการทำรถ เก่าเนี่ยมันมีประวัติมันมีเรื่องราวของมันนะครับผมรถแต่ละคันเนี่ยมันไม่ได้มาง่ายๆนะทุกคนทำไมแบบว่า รถบางคันเนี่ยทำไมราคาถึงสูงนะครับทุกคนแต่ถ้าเรามาโอนเร็วกว่านี้นะครับผมน่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าคุณลุงเพิ่งเสียชีวิตไปนะทุกคนนะคุณลุงเพิ่งเสียชีวิตไปแล้วก็ อ่ามันขึ้นในระบบว่าคุณลุงเสียชีวิตนะครับผมเราก็ต้องหาตามหาลูกคุณลุงเพื่อจะ ให้ลูกคุณลุงเนี่ยไปจัดการเป็นผู้รับมอบมรดกอีกรอบหนึ่งนะทุกคนนะคุณปู่ก็อยู่ข้างหลังนี่นะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราไปตามหาคุณลุงนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพี่ยักษ์จะไปอธิบายการทำทะเบียนอีกรอบหนึ่งนะครับบอกเลยว่าคลิปนี้นะครับมีสาระมากๆนะทุกคนนะเออไปตอนนี้เราก็มาเจอคุณพี่นามสกุลจันอ้วนแล้วนะครับผมแกเปิดร้านซ่อมอยู่ตรงนี้นะ ก็ตอนนี้ได้เอกสารแล้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะพาคุณพี่เข้าไปขนส่งนะทุกคนเพื่อจะไปโอนรถคันนี้นะทุกคนนะนี่ นานมาแล้วนะครับคนเออก็คุณพี่เข้าใจดีมากนะครับทุกคนก็ พี่ยักษ์บอกเลยว่างานนี้โคตรมันนะทุกคนเออมันมากๆนะครับสำหรับการโอนรถอ่ามอไซค์คุณปู่คุณนุชนะฮะ เดี๋ยวเราไปที่ขนส่งแล้วก็ไปดูเกี่ยวกับทะเบียนใหม่กันเลยนะครับทุกคนนี่นะฮะนี่นะทุกคนคุณพี่เขาก็แบบว่าเฟี้ยวมากนะทุกคนคือแบบว่าเราให้นั่งรถมากับเราเขาก็ไม่ไปนะทุกคนนะเขาบอกว่าเขาอยากนั่งมอไซค์นะทุกคนนี่เขาขี่ตามหน้าไปเลยนะทุกคนเนี่ยเราจะไปที่ขนส่งนะครับทุกคนไปที่ขนส่งตากแกขี่มอไซค์โฮบิทซะเป็นร้อยเลยมั้งเนี่ยนะทุกคน คือพี่เขาบอกว่าเดี๋ยววันนี้จะพาจัดให้จบนะครับผมสำหรับรถคันนี้บอกเลยนะครับว่าโคตรดีใจนะทุกคนที่แบบว่าอย่างน้อยก็ ยังเหลืออ่า คนแบบว่าที่เป็นทายาทนะครับผมที่เป็นทายาทได้ทำได้อะไรนะทุกคนนะวันนี้พี่ยักษ์มีแบบ รู้สึกว่ามีความสุขมากนะทุกคนก็แบบว่า เอ่อไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะคือทุกคนมันรถแต่ละคันอ่ะมันจะมีประวัติมันจะมี ความเป็นมาของมันของแต่ละคันนะครับทุกคนมันไม่ได้มาง่ายๆนะครับทุกคนสำหรับรถที่มีทะเบียนถูกต้องแบบนี้นะทุกคนนะอันนี้ก็จะเป็นรายการพิเศษนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณน้องๆด้วยที่แบบว่า กดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่นะครับผมแต่ยังไม่จบคลิปนะเราต้องไปที่ขนส่งแล้วก็ ไปรับเล่มใหม่นะครับผมแล้วก็ทะเบียนใหม่นะครับผมแล้วก็คืนเอกสารที่มันเป็น ใบลานคืนขนส่งเข้าไปนะทุกคนนะแล้วเราก็เก็บไว้ดูเป็นความทรงจำนะทุกคนนะเราก็จะเก็บไว้เป็นเป็นแบบว่าคุณค่าทางจิตใจไว้ดูแต่ว่าขนส่งเขาต้อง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 เก็บเอกสารตัวนี้คืนนะทุกคนแล้วเขาก็จะออกเป็นเล่มเขียวมาให้เรานะทุกคนนะเออ เดี๋ยวเราไปที่ขนส่งกันเลยนะครับผมจากขนส่งไปนะครับผมเสร็จขนส่งปุ๊บก็ต้องไปที่อำเภอ ที่ว่าการอำเภออีกเพื่อจะไปเซ็นต่อหน้าปลัดอำเภอนะครับว่า ไม่มีใครที่จะโต้แย้งหรือขัดแย้งอะไรทั้งนั้นนะครับผมก็คุณพี่เขาอ่าคุณคุณพ่อชาญชัยเนี่ย มีบุตรสองคนนะครับผมส่วนอีกคนหนึ่งเขาอ่าสุขภาพไม่ดีนะครับผมก็คือ มีมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพนะครับผมก็แล้วก็มีพี่เขาเหลือคนเดียวนะทุกคนนะเออก็เหลือสองคนแหละแต่ว่าอีกคนหนึ่งเขาป่วยติดเตียงนะทุกคนก็เดี๋ยวไปขนส่งกันเลยนะครับคนโคตรมัน
นี่นะครับคนดูก็เดี๋ยวมาดูเอกสารนะครับทุกคนเนี่ยอันนี้เล่มเดิมๆก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ทุกคนแล้วก็ใครที่อยากจดทะเบียนใหม่นะครับ ผมก็ดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นใบผู้ถือกรรมสิทธิ์จักรยานยนต์นะทุกคนนะแล้วก็เจ้าของรถเดิมนะครับ ผมเขาได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ เราต้องให้ลูกนะครับ ผู้ถือกรรมสิทธิ์นะครับ ทุกคนไป เป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์จักรยานยนต์ หรือเขาเรียกว่า ผู้ที่ รับมรดกนะครับ ทุกคนนะเออต้องไปใบนี้ได้ก่อนนะ แล้วก็ เอกสารก็ต้องมีให้ครบนะทุกคน อันนี้คือคุณพี่เขานะครับที่เป็นลูกชายนะครับผม แล้วก็ อันนี้เป็นคุณพ่อที่เสียชีวิตนะทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ขนส่งจังหวัดตากนะทุกคน รอขึ้นทะเบียนใหม่นะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศรถต่อเลยกันนะครับ
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับพี่สายชนนะครับผมหรือฉายาอะไรนะ ปอครับปอนะครับผมก็จังหวัดตากตอนนี้ก็เสร็จ
ท้อแม่ท้อที
จะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับเรื่องทะเบียนก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนนะครับผมก็เดี๋ยวให้พี่เขาไปจัดการเป็นทายาทรับมรดกต่อครับก็จบกันแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องรถ ซี เก้า ไอ ซี เจ็ดสอง คันนี้นะครับผม
เยี่ยมครับ
สมัยก่อนพี่ชนบอกว่าคุณพ่อขับจีบสาวนะครับ ก่อนที่คุณปู่จะยกให้ <laughs> นะครับ ก็เป็นประวัติเรื่องราวที่ดีนะครับผมก็วันนี้ก็ต้องขอขอบพี่ขอบคุณพี่ด้วยครับผม
ครับ ครับผมครับ
ที่แบบดูแลน้องอย่างดีแล้วก็เสียสละเวลาให้วันนี้นะครับผมก็
ครับผมครับผม
เดี๋ยวเจอกันใหม่เดี๋ยวผมแล้วลงมาอีกอีกหนึ่งเดือนเดี๋ยวเจอกัน
ครับ
ได้ครับพี่ก็ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่ชน
ครับผมครับ
โอเคครับทุกคนก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ เป็นสาระนะครับ ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่ชื่นชอบในรถเก่าดูคลิปนี้เป็นหลักเลย แล้วจะรู้ทุกอย่างนะครับ ว่าการตามทะเบียนการมอบอำนาจการรับมรดกยังไงคลิปนี้จบเลยนะครับ ทุกคนก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้ด้วย แล้วก็แชร์กันเยอะๆนะครับทุกคนนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ